ราชวงศ์ญี่ปุ่น เจ้าชายโนบูฮิโตะ ทากามัตสึโนะมิยะ พระราชโอรสพระองค์ที่สามในจักรพรรดิไทโช เจ้าชายโนบูฮิโตะ ทากามัตสึโนะมิยะ ประสูติเมื่อวันที่ 3 มกราคม ค.ศ. 1905 เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สามในจักรพรรดิไทโช และจักรพรรดินีเทเม และเป็นพระอนุชาในจักรพรรดิโชวะ พระองค์ทรงเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งทากามัตสึโนะมิยะ หนึ่งในสี่พระอิสริยยศของสมาชิกพระราชวงศ์ที่มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์โดยตรงในช่วงกลางศตวรรษที่ 1920 พระองค์ได้ทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นตราบจนสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง โดยดำรงพระยศสูงสุดในระดับนาวาเอก หลังสิ้นสงคราม พระองค์ได้ดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์หรือผู้อุปถัมภ์ขององค์กรหลายแห่ง ซึ่งทำงานเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ ศิลปะ การกีฬา และการแพทย์ ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1930 เจ้าชายโนบูฮิโตะเสกสมรสกับคิคุโกะ โทกุงาวะ ธิดาคนที่สองของโทกุงาวะ โยชิฮิสะ หลานชายของโทกุงาวะ โยชิโนบุ โชกุนคนสุดท้ายของญี่ปุ่น ทั้งสองพระองค์ไม่มีพระโอรสและพระธิดาร่วมกัน อันเป็นที่สิ้นสุดของราชสกุลทากามัตสึ เจ้าชายโนบูฮิโตะ ทากามัตสึโนะมิยะ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ค.ศ. 1987 สิริพระชนมายุ 82 พรรษา